นะผมอ่ะอย่างผมเนี่ยต้นเกมเนี่ยมันไม่มีศัตรูอยู่ตรงทางเดินหรอกครับสับมีดวิ่งไปเลยนะเราเร็วมากนะผมสับมีดวิ่งไม่ต้องกลัวนะจนถึงตรงนี้มันเป็นจุดปะทะแหละพอถึงจุดปะทะเราสับปืนรอครับผม เพื่อศัตรูมาเราจะได้อย่างนี้เลย อ่าดาวใส่มันครับผมเป็นไง ดาวแล้วผมก็งัดขึ้นสังเกตนะดาวงัดขึ้นเลยผมงัดเข้าหัวเลยมันกระโดดมาผมก็งัดงัดกว่าเดิมนะครับผม
If you're happy and you know it, clap your hand. If you're happy and you know it, clap your hand. If you're happy and you know and you really want to show. If you're happy and you know it, clap your hand.
โอเคแล้วก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมวันนี้อยู่ผมแล้ว alien zone นะครับผมวันนี้ผมจะมาทำการสอนเล่นสเต็ป jump down นะผมที่ผมคิดขึ้นมาเองนะพอดีมีน้องๆหลายคนมากนะที่ทักมาถามผมว่าพี่พี่เล่นสี่นิ้วยังไงสเต็ป jump down ยังไงนะผมโทรศัพท์ที่ผมใช้ก็จะเป็น iPhone เอส อี นะครับผมอ่ะเป็นตามนี้เลยนะครับก็สี่นิ้วที่ผมจะเล่นนะครับผมเออมันโดนแสง ผมย้ายโต๊ะกัน อันนี้เป็นกล้องแบบ ดี ไอ วาย นะครับผมนะทำจากโต๊ะเก้าอี้ผมเองนะครับโอเคก็ตามนี้แล้วกัน อ่าโอเคโอเค นะครับผมก็ อืมเอาแกะ <laughs> นะสี่นิ้วที่ผมจะเล่นก็คืออ่าเดี๋ยวผมเปิดตั้งค่าให้ดูนะครับวิธีตั้งค่าสี่นิ้วอ่ะ ทำอย่างนี้นะครับผม นี่ทำทำที่ตัวเองถนัดที่สุดนะไม่จัดไม่จำเป็นต้องจับปุ่มตามผมนะครับผมอันนี้สเต็ป jump down เนี่ยผมแนะนำให้เล่นสามนิ้วขึ้นไปอ่ะคนที่เล่นสามนิ้วก็คือเอา ปุ่มยิงไว้ข้างล่างก็ได้นะครับผมแล้วก็ยิงเล่นอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็นิ้วชี้กระโดดกระนั่งนะโอเค jump down ก็จะใช้กระโดดนั่งอย่างเดียวนะครับผมส่วนใหญ่จะเป็นนั่งนะครับผม นะ โอเคแล้วก็ตามนี้นะครับผม ลองลองเทียบนิ้วให้ตัวเองถนัดที่สุดนะถนัดที่สุดผมก็ ลายแม่พิมพ์ผมจะเป็นงี้อ่ะแม่พิมพ์นะครับผมนี่เห็นไหม นิ้วโป้งผมจะเป็นปุ่มเดินนิ้วชี้อยู่ตรงปุ่มกระโดดนะแล้วก็นี่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นแม่พิมพ์นะทำแม่พิมพ์นิ้วขึ้นมาก่อนนะผมอันดับแรกผมแนะนำนะใครที่เล่นสองนิ้วอยู่นะผมแล้วกำลังเปลี่ยนเป็นเนี่ยสองนิ้วเขาเล่นกันนี้ใช่ไหมอืมปุ่มยิงก็อยู่ตรงนี้ นะใครที่กำลังเปลี่ยนสองนิ้วเป็นปุ่มอื่นนะผมเป็นปุ่มสามนิ้วขึ้นไปเนี่ย แรกๆผมจะเล่นงงๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าสมองอ่ะมันยังเออ เรียนรู้ไม่ทันนะมันต้องใช้เวลาฝึกประมาณหนึ่งอาทิตย์นั้นถึงจะแบบเก่งๆเลยอ่ะใครที่แบบเรียนรู้เร็วๆก็ไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์นะสองสามวันก็เก่งแล้วนะ แต่ถ้าเอาแบบเก่งๆเลยต้องหนึ่งอาทิตย์นะผมผมก็ฝึกประมาณหนึ่งอาทิตย์เลยนะ อืมแล้วก็ แรกๆเนี่ยมันจะเล่นแบบหัวร้อนหัวร้อนเลยทุกคนเพราะว่ามันจะแบบไม่ได้อย่างดั่งใจอะไรเงี้ยเออว่า เออมันยังไม่ชินอะเนาะเออผมก็เป็นนะครับผมแต่ต้องผ่านจุดนั้นมาให้ได้นะแบบใช้ความอดทนนิดนึงนะครับผมทุกคนนะโอเค jump down นะผมมา เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยนะ
Richman Shop เติมคุ้มเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมคุ้มก็เติมเองแน่นอน เพียงแค่ใช้เลข ยู ไอ ดี และชื่อตัวละครเพียงแค่นั้น สำหรับการเติมครั้งแรกในบัญชีคุณนั้นได้รับโบนัสเพชรเพิ่มฟรีๆไปเลย นอกจากนี้ยังมีการเติมเกมคุ้มๆอย่างอื่นอีกมากมาย ที่รอให้คุณไปเลือกสรรกันเอง เพียงแอด LINE แอท Richman Shop อย่าลืมแอดนะเฮ้ย หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
เออ jump down นะครับผมเราจะมีสามอย่างนะครับผมสามอย่างนะ ก็คือหลอกคู่ต่อสู้บนปังฉุบค้อนกรรไกรกระดาษนะครับผมอาจจะเป็นกระดาษกระดาษค้อนอย่างนี้ก็ได้เราแบบ สุ่มๆไปเรื่อยๆนะครับผมวิธีเล่นนะก็คือเราจะเล่น down down jump jump down jump down อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผมแล้วก็ jump แล้วก็ down ค้างนะครับผมอ่าแล้วก็ผมก็ down เลยอย่างนี้ก็ได้นะครับผมนะเราต้องหลอกคู่ต่อสู้ไปเรื่อยอ่ะนี่คือสับปืนนะครับผมวิธียิงก็นี่แหละนี่หันนะครับผมแล้วก็ยิงหันนี่เห็นไหม ก็โดดโดดเห็นปะนั่ง แล้วนี่นี่คือ jump down นะผมโดดนั่งเนี่ยคนไหมผมกดนั่งค้างเวลาตัวถึงพื้นจะไอ้นี่ได้เลยนะผมแล้วก็ยิงหัวเข้าไปอ่ะยิงตัวครับผมไม่โดนหัว โอเคมันประมาณนี้นะ jump down นะครับผมเอาไว้เจอเอาไว้ใช้ตอนศัตรูอยู่ใกล้ๆเราเท่านั้นนะครับผมอ่ะ แบบผมโผล่มาปุ๊บอย่างเงี้ยผมยิงเลยเห็นไหมอ่าโดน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 เขาอยู่เอยาวครับเห็นไหมเขาอยู่ประมาณตรงนี้นี่ <laughs> เห็นตัวเขาแล้วอ่าเขาปาระเบิดมาครับ ผมพยายามจะอยู่มุมๆหน่อยเขาโดนมาแล้วครับ jump down นี่โดนหัวครับเป็นไง วิธีเรา down เนี่ยอ่ะผมบอกก่อน jump แล้วก็ down อย่างนี้ใช่ไหมผมจะยกเป้าให้สูงขึ้นหน่อยครับผมให้มันอยู่ระดับตรงนี้เห็นไหมปกติถ้าเราจะยิงหัวอ่ะผมจะสอนไปด้วยเลยนะ วิธียิงหัวก็คือ เทียบระดับตัวครับผมอ่ะตัวคนสูงประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เอาเป้าค้างไว้ตรงนี้ตลอดเวลาอย่าเอาลงต่ำกว่านี้หรือว่าอย่าเอาสูงขึ้นกว่านี้นะครับผมเห็นไหมเวลาผมหันผมจะค้างอยู่เงี้ยเห็นปะระดับความสูงผมจะเท่ากันเลยนะเห็นปะตรงนี้ผมก็จะโดนหัวเพื่อนพอดีเห็นไหมประมาณนี้นะผมแบบไม่ต้องจับอะไรมากเลย มันมาให้เองนะครับผมอ่าโดดยิงหัวเป็นไงเออ jump down ครับผม เล่นอย่างนี้นะทุกคนศัตรูอาจจะยิงหัวเรายากมากถ้าเราตอนที่เรา jump นะครับผมหรือตอนที่เรา down ถ้าเขายิงหัวตอนที่เรา jump down ได้คือเขาฟลุกยิงนะครับผม อ่าเห็นไหมผมก็ down ค้างกันเลยเห็นไหมศัตรูเข้ามาผมยัง down ค้างเลยผมเปลี่ยน step ไปเรื่อยนะอย่าให้ศัตรูจับทางได้โดยอันเด็ดขาดนะผมก็คือแบบเรา jump down jump down เอออย่างเงี้ยแม่งแม่งก็เล็งหัวอย่างนี้รอแล้วเออมันก็แบบพร้อมยิงหัวกูแล้วมึงจำใช่ไหมมึงจะโดดมาใช่ไหมมันก็งัดรอแล้วครับผมทุกคนนะเราเปลี่ยน step ไปเรื่อยนะผมบางทีเราเจอปุ๊บ down เลยก็ได้เออบางที down สองรอบอย่างเงี้ยเออเผื่อแบบมันรู้ว่าเราต้องเปลี่ยนเป็นอื่นนะเราก็ down เห็นไหมเจอรอบสองแล้วก็ down รอบสองรอบสามก็เปลี่ยนนะครับผมแม่ก็รอบสามก็ติดเลยก็ได้สามรอบติดนะ พยายามเปลี่ยนไปเรื่อยเหมือนเราเป่ายิงฉุบนะครับผมทุกคน step นี้ก็จะ อ่ะผมก็บอกไปประมาณเท่านี้กันอ่ะอยู่ตรงนี้ครับเห็นไหมเห็นไหม จะกำลังเคลื่อนมาเอยาวครับผม อ่า เดี๋ยวสับมีดวิ่งนะครับผมมันจะทำให้เราวิ่งเร็วหน่อยนะครับ ดีกว่าถือปืนวิ่งนะ เอาชัวร์ๆก็ถือปืนครับแล้วก็ยิงโอเคนี้ไม่โดนหัวนะทุกคน มันอยู่ไกลไป แล้วก็เรื่องการยิงคนนะศัตรูอยู่ไกลนะ อ่ะอยู่ระยะอย่างนี้ ผมก็กำแพงเนี่ยเห็นไหมถือว่าเป็นระยะใกล้ระยะใกล้ก็คือระยะตรงนี้ จนถึงตรงนี้นะครับผมผมจะแนะนำให้กดยิงค้างนะเพราะว่าเกมเนี้ยเวลายิงเป้าจะบานนะอ่ะสังเกตเห็นไหมเป้ามันจะเริ่มบานนะเขียวๆเห็นไหมเออ พอเป้ามันบานยิ่งเราเดินมันโดดยิงเป้าบานเข้าไปใหญ่ครับผม นะแล้วถ้าอ่ะแนะนำศัตรูอยู่ไกลอ่ะอย่างผมกับเอ่อเพื่อนผมเนี่ยไกลกันขนาดนี้นะผมจะกดเคาะเอานะครับผมก็คือกดยิงย้ำๆ โดยที่ผมไม่ไม่ได้ควบคุมตรงไอ้นี่เลยนะปุ่มหันเมาส์หันเอ้ยไม่ใช่หันเมาส์หันหน้าเลยนะทุกคน เป็นการแบบ เอ่ม มันเกมเกมนี้รู้สึกจะมีปุ่มช่วยเล็งนะครับผมก็คือเราไม่ต้องไอ้นี่ก็ได้นะครับผมดูดูเห็นไหมยิงโดนหัวแกะกดเคาะเอานะทุกคนระยะไกลเห็นไหม เคาะอย่างเดียวทุกคนอย่ากดค้างกดค้างนี่ยิงใครไม่โดนแน่นอนนะครับผม มาแล้วครับ ดาวเข้าไปนี่ครับเข้าหัวเป็นไง ดาวแล้วกดยิงค้างเนี่ยคือคือระยะกลางนะระยะกลางผมจะสอนไว้นะครับผม ระยะกลางที่ผมเล่นนะระยะกลางก็คือระหว่างตรงนี้ถึงตรงนี้อ่ะเห็นปะระหว่างประตูที่สองนะถือเป็นระยะกลางแล้วไม่ถือว่าไกลไม่ถือว่าใกล้นะผม มันใช้ได้สองอย่างครับจะเคาะก็ได้จะกดยิงค้างก็ได้ทุกคนอืมมันได้เหมือนกันนะแล้วแต่บางจังหวะนะทุกคนบางคนอาจจะโลกกดยิงค้างเลยก็ได้นะผมนะอาจจะเคาะก็ได้ถ้ามีสติอะไรอย่างงี้นะครับผมเมื่อกี้ผมก็โลกเหมือนกันนะยอมรับเลย อืมวิธีจะยิงคนให้ดีๆนะครับผมก็คือ ค่าความตกใจของเรานะครับผมเราจะแบบเออเจอคนแบบพุ่งมาปุ๊บเราจะโลกเลยนะทุกคนเราจะแบบอย่างเงี้ยเราต้องคุมสติตัวเองให้ดีๆนะทุกคน ไม่ใช่แบบเจอตกใจเจอตกใจอย่างงี้ไม่ดีนะผมทุกคนเราจะแบบโลกไปหมดนะโอเคมาแล้วครับหนึ่ง เอ้าโดนยิง <laughs> บอทยิงหัวนี่คือบอทนะผมทุกคนเห็นสังเกตการเดินมันไหม คือบอทเกมเนี้ยผมบอกเลยบอทมันเป็นการล็อกเป้านะทุกคนก็คือตราบใดที่บอทยังหันหน้ามาไม่ถึงเราอะเราก็คือยิงมันสบายนะผมแต่ถ้าตราบใดที่มันหันหน้ามาหาเราแล้วเนี่ย สวยครับผมบอกเลยเตรียมตัวตายเลยนะบอทเกมนี้คือแบบมันเขียนโค้ดมาอย่างนี้จริงๆนะ อืมจากที่ผมดูอ่ะเดี๋ยวผมปรับแสงขึ้นก่อนผมเริ่มมองไม่เห็นละ โอเค เอ่อ โอเคตอนนี้มันยิงดักผมนะ ผมจะจ้ำเข้าไปนะครับผมจ้ำ อืดยิงไม่โดนหัวอ่ะโดนแล้วครับดาวทีโดนหัวเลยเป็นไง คือจ้ำอ่ะมันจะเป้าบานอ่ะสังเกตทุกคนเห็นไหมเป้ามันจะแบบกางขึ้นมาเลยทุกคนมันจะยิงยากมากพอจ้ำลุกดาวเห็นไหมเป้าแคบขึ้นมาเลยทุกคนสังเกตนะอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีปุ๊บดาวเป้าแคบเลยเห็นไหมมันจะทำให้เรายิงหัวง่ายครับผม จำไว้ตอนที่ดาวพยายามงัดขึ้นนิดนึงนะผมงัดให้ขึ้นหัวนะผมงัดมานี่อ่ะเห็นไหม จะเข้าหัวพอดีครับผมเวลาเราดาว โอ้ชนะแล้วทุกคนเดี๋ยวอีกสักตาหนึ่งครับผมนะให้รู้แล้วรู้รอดนะครับผม โอเคจัดไปทุกคน นะ jump down ครับผมสามนิ้วก็เล่นได้นะสามนิ้วแต่ขอ jump down มันอยู่ตรงนี้ก็พอนะผม ถ้า jump down อยู่เนี้ยคุณจะใช้อะไรยิงคุณใช้นิ้วชี้ยิงนะครับผมแล้วคุณจะใช้นิ้วอะไรหันอ่ะใช่ไหมผมเห็นนะมีคนเอาปุ่มยิงไว้ฝั่งนี้นะผมอืมผมถามจริง เวลาคุณ down เนี่ยอ่ะคุณคุณเดินเนี้ยคุณ down เนี้ยคุณอาจจะหันอย่างนี้ก็ได้แต่มันยากครับผมมันลำบากนะทุกคนแนะนำใช้นิ้วชี้คุมหมดเลยดีกว่านะครับผมแล้วก็ยิงหันอยู่หันใช้นิ้วโป้งอย่างเดียวครับผมหันก็เดินใช้แต่นิ้วโป้งนะนิ้วอื่นแบบไม่ต้องเลย แล้วก็ระเบิดนะใช้นิ้วโป้งอ่ะอย่างผมใช้ระเบิดอ่ะผมไปกดไลค์ใคร <laughs> ผมฝั่งคนมีคนใช้ เอช เค แดงด้วยนะระเบิดผมจะอยู่แนวแนวนี้นะผมก็จะใช้นิ้วโป้งกดแล้วผมก็จะกดค้างอย่างนี้แล้วหันหันหันแล้วปล่อยอย่างนี้ครับผม snipe ก็เหมือนกันนะผมจะกดค้างแล้วปล่อยปล่อยแต่เดี๋ยวผมจะมาสอน step snipe อีกทีนึงนะเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังฝึกเล่น snipe อยู่ตอนนี้ผมยังออกยอมรับเลยยังเล่น snipe ไม่เก่งนะผมยังเล่นไม่เป็นเลยด้วยนะครับผมก็คือถ้าเจอคนเก่งๆจริงเนี่ยตายสถานเดียวครับผม แล้วก็เรื่องจุดยืนนะผมอ่ะผมก็บอกเลยนะผมว่าไม่ได้เก่งอะไรนะผมผมก็ไม่ค่อยจะรู้จุดยืนหรอกผมก็ยืนประจำนะตรงนี้เพราะเดี๋ยวจะมีคนผ่านมานะ โอเคเห็นเห็นมุมนั้นไหมมันจะมีเสี้ยวๆนะมีคนผ่านมาอยู่นะ อืมเราก็รอครับผมเกมนี้ต้องใจเย็นนะอย่าเพิ่งบุกรออย่างเดียวนะ เดี๋ยวศัตรูก็ต้องบุกมาเองครับผมเราเป็นฝ่ายตำรวจเราตั้งรับไว้นะเพราะว่า ถ้ามันไม่บุกมันก็แพ้ครับผมเพราะมันต้องวางระเบิดนะ เออนี่ผมดูมุมมุมเหลี่ยมๆอยู่นะ จะพยายามให้ทุกคนอันนี้บอทนะครับผมอ่ะจะพยายามให้ทุกคนเห็นนะว่าผมสี่นิ้วเล่นยังไงนะ มาสองตัวแบบนี้แตกหนึ่ง อ่าหลกครับผมฝั่งนู้นหลกนะ เมื่อกี้น่าจะบอทสองตัวเลยแหละนะทุกคน ค่อนข้างเอ๋อกันนะครับ ทีมนู้นบอทหมดเลยมั้งนะ นะแล้วก็แอบตรงนี้ก็แอบได้นะผมเนี่ยแอบแล้วก็ส่องนะแนะนำให้เต้นส่องนะผม ก่อนที่เราจะเดินไปไหนเราเต้นส่องไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็ถือปืนไว้ตลอดนะถ้า ยังไม่มั่นใจยังไม่ต้องสับมีดเพื่อวิ่งนะผมอ่ะอย่างผมเนี่ยต้นเกมเนี่ยมันไม่มีศัตรูอยู่ตรงทางเดินหรอกครับสับมีดวิ่งไปเลยนะเราเร็วมากนะผมสับมีดวิ่งไม่ต้องกลัวนะจนถึงตรงนี้มันเป็นจุดปะทะแหละพอถึงจุดปะทะเราสับปืนรอครับผม เพื่อศัตรูมาเราจะได้อย่างนี้เลย อ่าดาวใส่มันครับผมเป็นไง ดาวแล้วผมก็งัดขึ้นสังเกตนะดาวงัดขึ้นเลยผมงัดเข้าหัวเลยมันกระโดดมาผมก็งัดงัดกว่าเดิมนะครับผมนะเกมนี้แบบสติมาก่อนนะครับผมแนะนำอย่าอย่าตกใจนะ อย่าพยายามแบบล้นอย่าโลกนะครับผมศัตรูมาคือ สติอย่างเดียวนะ ช่วยเราได้นะครับผม โอเค มาแล้วครับโอเคเข้าหัวแล้วครับโอ้โห พยายามนะครับผมยิงหัว นะเห็นไหมผมสังเกตผมจะไม่เป้าลงเลยเพราะเนี่ยพอผมดาวงัดขึ้นอันนี้เห็นไหม งัดขึ้นนะงัดขึ้น ยืนยืนนี่ยืนเอาลงงัดขึ้นยืนเอาลงยืนเอาลงนี่เห็นไหมจะฝึกไว้อย่างนี้ฝึกไว้บ่อยๆครับผมวิธีนั่งนั่งงี้ยืนเอาลงนั่งงี้ยืนเอาลงนั่งงี้ยืนเอาลงเห็นไหม แล้วมันจะแบบไปของมันเองครับผมนะ อันนี้ผมเล่นจากเกม คิดเจ Action มาด้วยนะใครที่แบบติดตามใหม่จาก Bullet Angel เนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะผมว่า Crazy Action เนี่ยมันเล่นโหดกว่านี้แน่นอนนะผมคือเล่นยากกว่านี้แน่นอนนะเป็นเกมในมือถือนะผมเหมือนกันนะแต่ว่าตึงกว่านี้นะเออคนเล่นเกมนี้ผมก็ไม่ได้ด่าว่าเขาไก่นะทุกคน เอ้ายิงไม่โดน <laughs> ทุกคนโอ้หน้าแตกเลยกูนะโอ้ตามยิงตั้งนานยิงไม่โดนนะ ระยะใกล้นี้ เอ เค ก็แบบ <laughs> ยากเหมือนกันนะทุกคนไม่ใช่แบบ จะชิวๆนะ เดี๋ยวศัตรูจะวิ่งผ่านมาแล้วนะครับตรงนี้ ชึบถือปืนรอเต้นดักโอเคครับปาระเบิดมาตูมโดนระเบิดเขารู้แล้วผมอยู่ตรงนี้นะเขาเช็คระเบิด อึ๊บ โอเคเพื่อนเพื่อนอยู่ตรงนั้นนะแสดงว่าตรงนั้นเคลียร์เพื่อนออกมาได้นะ โอเคครับผมผมจะพยายามบุกนะ ค่อยๆแทรกซึมไปทีนิด ถือมีดวิ่งสับปืนครับผมเพราะว่าตามมุมมุมเนี่ยผมไม่แนะนำให้ถือมีดนะเจอมุมนี้อ้ามาแล้วมาแล้ว อุ้ยเอ็ดทองด้วยว่ะแสดงว่าคนนะครับผม เอ็ดทองโอ้โหไม่ทันสับปืนไม่ทันเนี่ยเห็นไหมทุกคนเวลาสับมีดวิ่งอ่ะเราต้องแบบมั่นใจนะอันนี้คือแบบผมพลาดเองนะเมื่อกี้ผมไม่มั่นใจนะคือแบบมันมีโอกาสหันกลับมาได้จริงๆอ่ะ <laughs> เล่นดาวเลยเป็นไง งงเลยทีมกู เฮ้ยยืนนิ่งกันนะเพื่อนเรา โอเคครับเต้นเต้นรอแล้วเพื่อนเรายังไงเจอคนแล้วครับตรงนู้นยิงโอ้โหยิงหัวไปแล้วคนด้วยนะเพื่อนเราเนี่ยโดดยิงเนี่ย <laughs> นะเออคันที่แบบเล่นโดดยิงอยู่มันอาจจะแบบโลกๆหน่อยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะโดดยิงหัวให้ดูด้วยนะ ว่าโดดยิงก็ยิงหัวได้นะถึงเป้าจะบานเนี่ยพยายามคุมดีๆนะคุมให้หัวคนมันอยู่ในเป้าเนี่ยระหว่างระหว่างบานๆมันเนี่ยเออเดี๋ยวมันกระสุนก็สาดเข้าหัวครับแต่ต้องกดยิงค้างนะโดดยิงไม่แนะนำให้ยิงทีละนัดนะครับผมไม่มีใครทำ โอเค แล้วโดดยิงเนี่ย อ่าจะมาเปล่าวะจะมาเปล่าวะ โลกๆไว้ก่อนนะครับผมทุกคน ชึบตามมุมโอเคไม่มีครับผม บุกเลยทั้งนั้น จัดไปจัดไป อยู่ไหนเอ่ย เพื่อเราบุกฐานเลยนะครับ หืม เออผมผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรมากนะอันนี้ผมมาสอนแบบทริคเฉยๆนะทริคการเล่นของผมอ่าเข้าหัวไปดิแหบดีนะ อื้อหือแตกสองครับเจอนั่งไปนะเมื่อกี้มันน่าจะเล็งหัวผมอยู่ถ้าเจอคนเล็งหัวเก่งอะนั่งใส่แบบยิงหัวไม่เป็นกันทุกคนนะผมบอกเลยนะหรือว่ากระโดดใส่เนี่ยนะเราพยายามพยายามเดินโง่ๆยิงนะครับผม พยายามแบบเล่นจุกๆหน่อยนะ อืมแต่นี่คือที่อ่าบางทีผมอาจจะแบบยิงชนะคนที่แบบเล่นมาก่อนผมได้นะเล่นแบบ beta มาเนี่ยเพราะว่าผมเล่นจาก Crazy Action มานะผมย้ำเลย Crazy Action สอนทุกอย่างนะผมอ่ะผมก็ขอบคุณทางนี้ด้วยนะ แล้วก็ตามนี้แล้วกันนะครับผม อ่ะเดี๋ยว มีอะไรจะสอนอีกอะ ไม่น่ามีแล้วมั้งครับทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าไปรอดูไอ้นี่เลยดีกว่ารอดูมีดไอ้นี่ครับเป็นมีดเอ่อ ตูตันคาเมนเอ้ยไม่ใช่ตูตันคาเมนมีด อะไรวะอนูบิสครับผมอ่าใช่ครับเป็นคนคุมวิญญาณใช่ป่ะหรืออะไรเนี่ยแหละผมก็ลืมชื่อแล้วนะ เอ้ยเป็นลืมหน้าที่ของเขาแล้วอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะรีวิวคลิปหน้านะคลิปนี้มาสอน step jump down นะผมแล้วก็ การตั้งค่าปุ่มอ่ะผมแนะนำเลยนะครับผม อันนี้ผมปรับภาพสูงสุดนะ iPhone เอส อี ก็คือเครื่องแรงนะครับผมก็ใช้ชิป iPhone สิบเอ็ด ก็คือความแรงเท่า iPhone สิบเอ็ด เลยนะ ความแรงของผม อ่ะผมจะบอกเอ่อความไวของผมนะ ความไวที่ผมใช้ประมาณนี้ ผมบอกเลย คุณไปดูช่องไหนมาอย่าเชื่อเขานะ ให้ปรับความไวเท่านี้เท่านี้ ผมไม่แนะนำให้ปรับเท่าผมนะ ผมบอกเลยไม่ให้ปรับเท่าผมโดยเด็ดขาดนะครับผม หรือใครที่จะทำตามอ่ะสุดแล้วแต่ชอบนะผมอ่ะแต่ว่าผมไม่แนะนำเลย ใครที่แบบพยายามจะหาปุ่มปรับเดี๋ยวปรับตามคนอื่นนะ ห้ามนะครับผมห้ามเลยนะ ให้แนะนำปรับตามที่คุณชอบนะครับผมชอบแบบไหนปรับแบบนั้น อย่าทำตามคนอื่น เพราะว่าการที่คุณทำตามคนอื่น คุณอาจจะไม่ถนัดแบบนั้นก็ได้นะผมคุณทำตามที่คุณถนัด ลองปรับสัก อ่าสามสิบก่อนอ่ะแนะนำอ่ะสี่ถ้ามันแบบยังช้าไปอ่ะสี่สิบอ่ะลองลองดูสำหรับตัวเองนะใครเครื่องเล็กก็ความเร็วเยอะๆก็ได้แบบมันหันจอได้นิดเดียวนะเออก็เข้าใจกันใครแบบหน้าจอกว้างๆอ่ะช้าๆก็ไม่เป็นไรนะผมแต่หน้าจอของผมอ่ะผมขอยี่สิบแล้วกันนะเป็นความเร็วที่ผมถนัดด้วยนะผมอ่ะความเร็วหน้าจอขึ้นลงอะไรประมาณนี้นะ ก็ตามนี้แล้วกันนะผมอ่ะผมบอกทุกอย่างไปหมดแล้วนะไม่มีอะไรน่าสงสัยนะผมก็ jump down jump down นะผมนิ้วชี้นะนิ้วชี้อย่างเดียวคุมอย่างเดียวสตินะผมนะผมบอกอย่างสุดท้ายก็คือสตินะห้ามโลกศัตรูมาห้ามโลกห้ามลนนะผมแล้วก็ห้ามพยายามแบบหัวร้อนกับเกมนะไม่งั้นเราจะทำให้เราโลกมากกว่าเดิมนะครับผมแต่บางทีเวลาผม stream เนี่ยผมก็หัวร้อนบ้างนะผมอ่านี่ก็แบบเป็นธรรมชาตินะแต่ผมย้ำว่าผมเล่นสี่นิ้วมาชำนาญแล้วผมก็เลยแบบไม่ค่อยโลกอะไรมากนะเออผมก็แบบ เล่นสี่นิ้วมาแบบเป็นปีแล้วเล่นสามนิ้วผมบอกเลยเล่นสามนิ้วมาแบบ หลายปีแล้วเล่นสามนิ้วนะเพราะว่าผมเพิ่งเล่นสี่นิ้วมายังไม่ถึงปีแต่เกือบถึงปีแล้วครับผมอ่ะผมก็เลยแบบชำนาญแล้วนะสำหรับการเล่นวันนี้ ก็ตามนี้แล้วกันนะครับผมอืมใครอยากมาดูอะไรอีกก็ฝากกดไลค์ใครอยากดูอะไรอีกก็ subscribe นะอย่าลืมเม้นบอกใต้คลิปนี้ด้วยนะครับผมตอบทุกเม้นนะผมจะพยายามตอบทุกเม้นนะเออเพราะว่าผมก็ทำแบบนี้มาตลอดนะเม้นไหนผมตอบไม่ได้อ่ะผมก็จะไม่ตอบนะเม้นไหนที่ไม่สุภาพก็ลบทิ้งไปนะครับผมก็ตามนี้นะใครชอบฝากกดไลค์ใครไม่ชอบฝากกด subscribe นะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมใช้แม่พิมพ์นะอ่ะแล้วก็ตั้งค่าความเร็วที่คุณชอบบ๊ายบายจ้ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย